ก็ต้องไปนั่นเลยจังหวะเข้าไปโอ้มเมนเาเขาบ่มเบียกเส้็หมเบียกเข้าตัวนี้มันร้ายโดแต่ว่าม่หายเข้ามาอ้คือร้ายท้เดี๋ยวเฮ้ยคือเบียกร้ายแท้นี่มาเป็นกะกระบังกันมานะมันคอมเ็นตทเาาน้าเป็นหรอเท่าบนในเรษฐีแต่ละคนใครว่าจะมาจมมาเบียกหลายเป็นหรอมตรมนลมนุษเนี๋ยเขาบริหารจัดการเอานออัในสิมอสูงมือเล่าก็เป็นชั้นบนส่วนเนาะบริหารจัดอยู่นมมตวางกันกันนะนั่นอกกว่าจังห ว่าเปเดือนกันมีสองมือแต่มือหนึ่งต้องให้ใส่ใเศร้ามือเันรก,กดมีสองแม้แต่ว่า,ให,วาให้ใส่เศร้ามาาือให้เเห็นจากไหนสิแม่คำา่าเศร้าเรย่าเนี้มันเป็นอะไรอ้าวมันเมยหรือโบเม่อยบเมยอเลยเราว่าเข้ามไปท่นหนกไรกลใช่คว่าบาปไนัน้คำว่าเศ้านี่มันเมื่อยออู่แล้วแต่ว่ามันแต่ผลนที่ได้ตอบแทนน่ะมัน มันมีสูงบอกว่าเหตุยังบ่เมื่อยเลยขาใส่สซาวมือโอ้คนซาวคนสิบคนเหยดเาขาไม่เขาไม่ซองแต่ส่ยซาวน้อหไรกับผมเป่นซาวอยู่ผมซาวยงไี่ซาไปเรื่อยเนาะซาวมวนๆซาแบบมวน ยัสีเียยมาหมูเก่าคือมันจิโกมากเสียงเลยตัอ้าตัวแรกกเป็นยังสาเศรษฐิมากเหลือมาเหลือมากแล้วเหเมากธรรมเลยเอตัวมหาวันธนัดี่สเนาเดี๋ยวตัวนี้เขาออกจากเมืองซัมมาคีไสเขาจะไปเมืองสน้ำไสกทนงเด เส้นเนทางพี่น้องเอ้ยไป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 เดินมาลุยเดินมาลุยเกิดมาลุยกวดจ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 วดคุณนะมึกมึกเมื่อกี้นักคุณนี่เนาะอดีตไปมันไปมันไปมันมันจะยึดตัวเรื่องก็รองใช่ไหมไปเอสนาม่ใส่ใส่ตะกุ่ มาด้วยขวดมาด้วยใจดุวลวดยไงมาด้วยใจ <c oughs> มาด้วยใจดวลวด, <c oughs> ดนูน้องสอันนี้คือสวออยของประสะสเนาะผาปมันมเ็ด้น

ยูไถ่ผัดตังยูไถ่เขาสมัครขายเขาไหนคุยกับเขาไหนไหม่จัดคือพออาบัติเขามันจะลืมจะลืมทางด่านเวลามนุษย์คือว่าก็ตายไปแล้วเนี่ยเขาเห็นก้อนก่อนบ้านเท่าบ้านเท่ามันอยู่ยันในการขอบงทางโอกาสนี่ก็แปลคือคนเราฟังว่าปุ้ยมา,ยาไหนจะได้ไหนเดียวกันเลยถ้าบิดเดี๋ยวขึ้นเขาก่อรต่อมาต่อไปต,อม,ตอมาโครงการเขาลุดไปเลยมันมีโครงงารทับสื่อ,อยังเหลีวหมืนน่ะเดี๋ยวเขสมัครผลิตเองไหนเพราะเขาขายเขาเขาผลิตเองเอาไว้แล้วอ่ะซะมันบุกเพียงพวกกับโวกงานต้องการนั้น เขาก็ต้องซื้อคือจุท่าเอ็มเป็นขน,น,นดิมันเหลือโครงการเหลวอใ่ไหมะจนหาไปสนตงตงตง้นต้องต้งเห็นผลขายเลยะนะ้เรยว่าจะเป็นต้องหายไปส้นมาเีจากจัก็หนะ้ามปุยเสียกนะทยก็เห็นกันตลาดข,ของไทย่อยเอเือ เขาไปเชื่อกันคนไทยเขาคนไทยเขาบปเชื่อแต่เขาเปาร้ายโบเขาแบบร้ายหบนตรงแข็งแบบแข็ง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 กินตัวเมีเนตน้่จากเมียนไม่ไีเพียคนเหมือนกับสบายไว้เลยนะซักยังรวยจะหนีจะหนี้ะจริงเหรอไมคมจิงแล้ด่งนพวกนี้เาเฮ้ยมันก็ไม่เห็นเพื่อนมัน แต่ว่าเขาเห็นกคนเขาใจดีโคเห็นกคน,เ,นเก่งแต่เขาใจเลยโคเก่งแต่เขาใจแต่ว่าเขาเห็นจะพูดออกไปใช้ไปกันนะ<ม>กับคนที่แบบเก่งนะแต่ว่าเขาใจนะาเห็นนะไม้เส้นโปรตรงกันนะ